สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับอุ๋ยเป็นประจำเวลายามเย็นอย่างนี้นะคะ ในรายการ Good Evening ค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะมีเรื่องราวสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ในการดูแลสุขภาพตัวเอง พร้อมกับโงเห้งปรับลุคหน้านะคะ เพื่อเสริมโชคแล้วก็รับสิ่งมงคลให้กับชีวิตค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันในช่วงแรกกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเราได้ทำความรู้จักกับการดูแลสุขภาพด้วยการดื่มน้ำปรับโมเลกุลเอ็มเร็ทกันไปแล้วนะคะทำให้เราทราบว่าสามารถช่วยดูแลในเรื่องสุขภาพในหลาย ๆ ด้านได้เลยทีเดียวนะคะ และทำให้เรารู้ได้ว่าการดูแลสุขภาพในการดื่มน้ำปรับโมเลกุลเอ็มเร็ทควบคู่ไปกับการรักษาในแพทย์แผนปัจจุบัน ช่วยทำให้อาการต่างๆดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นโรค SLE โรคมะเร็ง รวมไปถึงโรคสะเก็ดเงินด้วยค่ะ ซึ่งพูดถึงโรคสะเก็ดเงินหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าโรคเรื้อนกวางนะคะ ถือได้ว่าเป็นโรคที่เรียกว่าน่ากลัวค่ะ คือเป็นแล้วนะคะ หลายคนอาจจะหมดกำลังและท้อแท้ใจ เพราะเชื่อว่ารักษาแล้วไม่หายขาดค่ะ ในวันนี้นะคะอุ๋ยถึงถือโอกาสเชิญนะคะ คุณหมอพีรยศตรงสวัสดิ์แพทย์นักสาธารณสุขกลับมาอีกครั้งนะคะ เพื่อจะมาพูดคุยกันให้เจาะลึกเลยนะคะว่าโรคสะเก็ดเงินเนี่ยคืออะไรนะคะ รักษาหายขาดได้หรือไม่ และน้ำดื่มปรับโมเลกุลเนี่ยช่วยโรคสะเก็ดเงินได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณหมอกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้อุ๋ยอยู่กับคุณหมอพีรยศตรงสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
ค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ
ครับ
วันนี้คงจะต้องมาเรียนถามคุณหมอเจาะลึกถึงเรื่องโรคสะเก็ดเงินนะคะว่า
ครับ
โรคสะเก็ดเงินเนี่ยเกิดจากอะไรคะ
โรคสะเก็ดเงินเนี่ย มีพื้นฐานมาจากโรคภูมิแพ้เนี่ยแหละ
ค่ะ
แพ้นู่นแพ้นี่แล้วมันพัฒนาไปเรื่อยๆเวลานี้เนี่ยแม้แต่ในวงการแพทย์ก็ยังสับสนว่าเอ๊ะตกลงมันจะเป็นภูมิแพ้หรือแพ้ภูมิกันแน่นะแต่สิ่งที่แสดงออกในขณะนี้ก็คือมันเป็นโรคที่ทรมาน
ค่ะ งั้นคงต้องเรียนถามคุณหมอแล้วล่ะค่ะว่าอาการของโรคสะเก็ดเงินเนี่ยมีอาการยังไงบ้างคะ
อาการแรกเริ่มนะ ส่วนใหญ่เลยจะเริ่มต้นด้วยคันมี ตุ่มแดงๆเกิดขึ้นตุ่มแดงแล้วนูนๆขึ้นมาแล้วการนูนของตุ่มเนี่ยมันจะเร็วกว่าธรรมดา
อืม ค่ะ
นะขยายตัวเร็วมากเลยมันขยายตัวเร็วกว่าเซลล์ปกติถึง15เท่า
ค่ะ
ในตำแหน่งที่เขาเป็นอาจจะก็จะเป็นบนหัวบนศีรษะ
อืม
แล้วก็มีสะเก็ดคันคันแล้วก็เป็นขี้รังแคร่วง
อืม
นะ
ค่ะ
หรือจะเป็นที่ผิวหนังที่หน้าแม้แต่ที่เล็บ
ค่ะ
เป็นได้หมดทั่วตัวแล้วก็ร่วงสีขาวๆเขาเลยเรียกว่าสะเก็ดเงินครับ
อืม คราวนี้เมื่อเป็นโรคสะเก็ดเงินแล้วเนี่ยมีโอกาสรักษาให้หายขาดบ้างไหมคะ
ผมเป็นหมอมา40 ปี ผมยังไม่เคยเห็น มีใครสามารถรักษาสะเก็ดเงินให้หายได้เอง
อื
ถ้าจะหายก็หายเป็นช่วงๆมีแต่ยาที่วงการแพทย์ใช้ก็ใช้ไปตามอาการ
ม ค่ะ
คันมากก็ยาแก้คัน
อ
คันแล้วเป็นืผื่นแล้วแดงๆแล้วก็มีสะเก็ดร่วง
ม
ดูแล้วขรุขระไปหมดก็เอาน้ำมันประทาให้มันนุ่ม ดูมันมีการเจริญเติบโตของตุ่มแดงมากเขาอาจจะไปเอารังสีชนิดหนึ่ง นะคลื่นรังสีระดับหนึ่งเอามาฉาย ถ้าบางคนนี่ตัว แดงดำไปเลยจริงๆยังไม่เคยเห็นมียาเฉพาะ
อืม ค่ะฟังจากอาจารย์แล้วดูเหมือนว่าโรคสะเก็ดเงินนี่รักษาไม่หายขาดนะคะแต่จากเทปที่แล้วนะคะคุณผู้ชมคงยังจำกันได้นะคะว่าอาจารย์เคย
ไม่หายขาดครับ
กล่าวถึงนะคะว่าน้ำปรับโมเลกุลเอ็มเร็ทเนี่ยสามารถช่วย ดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรคสะเก็ดเงินได้นะคะ
ครับ
สามารถดูแลยังไงคะ
ผมเนี่ย ไปอ่าน ผลงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของน้ำปรับโมเลกุลเนี่ย ของนักวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ก็มันมีรายงานอันหนึ่งนะฮะนักวิทยาศาสตร์ของรัสเซียเขา ไปทดลองเอาเซลล์ callus cell callus cell คือเซลล์มะเร็งของเนื้อของพืช
ค่ะ
ลักษณะการเจริญเติบโตของ callus cell คือมันจะมีการเจริญเติบโตเร็วกว่าเซลล์พืชธรรมดาเร็วกว่าประมาณ15เท่าอ่ะเขาก็มาทดลองเอาน้ำ Activate MRET เนี่ย ที่ Activate 60 นาที 30 นาทีแล้วก็เปรียบเทียบกับน้ำกลั่น เอา callus cell มาแช่ปรากฏว่า น้ำที่ Activate แล้ว30 นาทีแล้วเอามาแช่เนี่ยเซลล์ callus จะยุบตัว
อ๋อ
ยุบลงไป15เท่าเลย
อ๋อเหรอคะ
เป็นเซลล์ปกติเป็นเซลล์ของไม้ตามปกติ
อืม
ไอ้เซลล์ชนิดนี้เนี่ยมันเปรียบเทียบกับเซลล์ของสัตว์ได้
ค่ะ
แล้วมนุษย์ก็เป็นสัตว์
ใช่
ผมก็นั่งฟังแล้วเอ๊ะทำไมอ่ะ
อืม
อย่างนี้เรามาทดลองกับคนที่ไม่เห็นเสียหายน้ำก็ดื่มได้เป็นปกติดื่มแล้วแข็งแรงโดยซ้ำ
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วทำไมดื่มแล้วกับกลุ่มที่เป็น สะเก็ดเงินทำไมไม่ลองดูเรื่องของเรื่องคือวันหนึ่งเนี่ยมีคนเขา เป็นสะเก็ดเงินทั้งตัวเลยตัวขาวโพลนหน้าตาโอ้เป็นรุนแรงมากเขาไปรักษาทำคีโม
ค่ะ
คือเขาเป็นมะเร็งเสร็จสิ้นการทำคีโมเนี่ยนะฮะสะเก็ดเงินเขาขึ้นพรุบทั้งตัวเลย
อื
นะ
ม
แล้วเขาก็ไปหาหมอหมอก็ให้ยาเหมือนอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้เขาก็ไม่ดีขึ้นเขาต้องใส่เสื้อคลุมไว้แล้วก็มาหาผมผมก็อธิบายเขาฟังว่าในงานวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ที่เขาทำไว้เขาทดลองกันไว้เนี่ยมันได้ผลนะสำหรับน้ำ ปรับโมเลกุลเอ็มเร็ทเนี่ย ผมก็เลยอยากจะทดลองคุณไม่เห็นยากเพราะเป็นน้ำธรรมดาไม่มีการใส่สารอะไรเลย
ค่ะ
ยิงแต่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าลงไปเท่านั้นเองเท่านั้นอ่ะ
ค่ะ
เขาก็ยอมรับเพราะหมดสภาพแล้วนี่
อืมเพราะเป็นเยอะเป็นโรคสะเก็ดเงินแบบเยอะเกือบทั้งตัวเลยอืม
ก็ยอมรับ แล้ว ผมก็ให้น้ำเข้าไป1 แกลลอน1 อาทิตย์ต่อมา ปรากฏว่าผื่นมันยุบหายหมดเลยนะเอ๊ะเราก็เริ่มมีความมั่นใจถามคุณไปทำอะไรไปใช้อะไรเขาบอกไม่ได้ทำอะไรดื่มน้ำตามที่หมอสั่งเนี่ยแหละ นะโอเคเราได้บทเรียนแล้ว
ค่ะ การที่เขาดื่มน้ำปรับโมเลกุลเอ็มเร็ทเนี่ยสามารถหายขาดได้เลยไหมคะในโรคของสะเก็ดเงินนะคะอาจารย์
ครับ ผมว่าไม่หายขาดในบางกรณี แต่กรณีเนี้ยเขาหายขาดเพราะอะไรเพราะว่า เขาโดน คีโมสารเคมีถึงวันหนึ่งเนี่ยมันเกิดการแพ้สารเคมีตัวนั้นแล้วเกิดอาการของสะเก็ดเงิน
อื
พอเราให้น้ำเอ็มเร็ทนี่เข้าไป
ม
มันก็คล้ายๆเหมือนไปล้างเอาพิษของสารคีโมนั้นออกมา
ค่ะ ค่ะ
เท่านั้นน่ะเขาก็ฟื้นกลับมาเป็นปกติ
อ๋ออาจารย์กำลังจะบอกว่าน้ำปรับโมเลกุลเอ็มเร็ทนี่ช่วยล้างสารพิษด้วย
ล้างคล้ายๆ
ทำให้สุขภาพโดยรวมเนี่ย่
ใช
จากที่แบบอ่อนแอก็กลายว่าแข็งแรงขึ้นผิวหนังดีขึ้น
ใช่ ถูกต้องครับ
มีตัวอย่างอื่นๆไหมคะที่เขาได้นำน้ำปรับโมเลกุลไปใช้ค่ะ
มีครับมีอีก จากบทเรียนวันนั้น ก็เกิดมีสามล้อเครื่อง มาบอกผมมาหาผมเขาบอกว่าเขา
ค่ะ
มีพยาบาลคนหนึ่งไปบอกเขาว่าหมอพีรยศรักษาสะเก็ดเงินได้เขาเป็นสะเก็ดเงินอย่างรุนแรงเลยนะเขาเป็นมา 6-7 ปีมั้ง หน้าตาผิวพรรณเขาดูไม่ได้เลยนะฮะแล้วคอเขาเนี่ยนะเป็นที่หนอกเนี่ยดำใช่ เขาเข้ามาเอาก็ไม่เราไม่เห็นเสียหายเรายินดีโดยซ้ำเราได้ช่วยคนที่คนอื่นช่วยไม่ได้อะนะผมก็ให้น้ำเอ็มเร็ทเข้าไปผมบอกว่าถ้าคุณดีขึ้นนะคุณตามผมไปที่คณะวิทยาศาสตร์จุฬาเขาขี่สามล้อเครื่องนะ โอ้โห24 ชั่วโมงเขาตามผมไป ผมไปพูด ตามไปที่เวทีที่ผมพูดเลยนะแล้วโชว์ตัวเลยนะว่าเนี่ยเขาดีขึ้นจริงๆอย่างเนี้ยแค่24 ชั่วโมง
โดยการดื่มน้ำปรับโมเลกุลเอ็มเร็ท
ดื่มน้ำปรับมือครับเนี่ย
อ๋อ เหรอคะ
ผมก็เลยเพิ่มประสบการณ์ผมเข้าไปอีกแล้วในรายคนนี้ก็หายขาดอีกผมตามอยู่หลายปี
ค่ะ
ก็ยังเป็นปกติอยู่
ค่ะ
แต่ไม่ได้แปลว่าสะเก็ดเงินจะหายได้หมดทุกรายนะ
มันก็ขึ้นอยู่กับการดูแลสุขภาพด้วยการใช้ชีวิตด้วยใช่ไหม่คะ
ขึ้นอยู่ ใช ขึ้นอยู่กับเหตุ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับเหตุว่าเขาไปแพ้สารอะไรมาแล้วสารนั้นยังกระตุ้นตัวเขาอยู่หรือเปล่าไอสารที่เขาแพ้เนี่ยคือสารอนุมูลอิสระ ไอ้น้ำเอ็มเร็ทเนี่ยมัน มันปรับโมเลกุลแล้วมันสามารถดึงเอาสารอนุมูลอิสระออกมาจาก ในเลือดได้
ค่ะ
คือเรียกว่าไปล้างโดยภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าไปล้างออกมาแล้วสภาพแพ้มันค่อยๆลดลงลดลง
โอ้โหฟังจากคุณหมอแล้วนะคะวิเชื่อว่า คุณผู้ชมที่ดูรายการเราอยู่ที่ป่วยเป็นโรคสะเก็ดเงินหรือมีบุคคลใกล้ชิดที่ป่วยเป็นโรคสะเก็ดเงินคงมีกำลังใจมากขึ้นนะคะเพราะโรคนี้เป็นแล้วไม่สนุกเลยนะคะคุณหมอและในวันนี้อุ๋ยมีอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะสำหรับผู้ที่เคยป่วยเป็นโรคสะเก็ดเงินคุณอารามนะคะตั้งจิตสุพรนะคะซึ่งเคยป่วยเป็นโรคสะเก็ดเงินแล้วก็ทรมานมากๆเลยค่ะและภรรยาของคุณอารามนะคะก็ได้นำน้ำปรับโมเลกุลเอ็มเร็ทเนี่ยให้คุณสามีเนี่ยดื่มแล้วเป็นยังไงนะคะอาการจะดีขึ้นไหมนะคะอุ๋ยว่าคุณผู้ชมไปชมกันเองเลยค่ะ
เมื่อประมาณต้นปี 2551 เนี่ยนะครับ ผมก็ได้ไปทานเลี้ยง ที่บ้านเพื่อน แล้วไปทานอาหารทะเล ปรากฏว่าหลังจากที่กลับมาบ้านแล้วเนี่ย ก็จะมีอาการคันแล้วก็ผื่นขึ้น ทั้งตัวเลยครับ ผ่านไประยะหนึ่งสักประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย แผลที่เป็นตามตัวนี่ก็หาย ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่เฉพาะที่ ตั้งแต่ใต้เข่าลงไปที่ขาทั้งสองข้าง จะมีอาการคันบ่อยมาก แล้วหลังจากที่คันแล้วเนี่ย เราก็พยายามไม่เกาแต่ก็ทนไม่ได้ฮะแต่ก็เกาพอเกาแล้วก็จะมีน้ำเหลืองแล้วพอแห้งก็จะเป็นสะเก็ดเป็นมาเป็นปีเหมือนกัน ก็ไม่หายสักทีช่วงระหว่างนั้นเนี่ยที่เป็นอยู่เนี่ยภรรยาก็เป็นห่วงนะครับ แล้วก็คอยไถ่ถามอยู่ตลอดเวลาแล้วเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหม นะครับ ซึ่งเขาก็รู้ว่าเราเนี่ยมีความทุกข์ แต่พอเรามามองภรรยาเราแล้วเนี่ยนะครับที่เขาเป็นห่วงเราอยู่เนี่ย ก็รู้สึกว่าเขาทุกข์กว่าเราอีกว่าเอ๊ะเราเป็นมานานแล้วทำไมไม่หายสักทีอะครับ
ก็รู้สึกเป็นกังวลนะคะจะไปไหนจะทานอะไรเนี่ยก็จะรู้สึกเป็นห่วงอะว่าเดี๋ยวจะเป็นแผลหรือเปล่าจะอาการกำเริบหรือเปล่าคือหาทุกวิถีทางอะค่ะทั้งอาหารเอ่ยยาเอ่ยอยากจะให้เขาหายแต่ว่าพอดีเป็นคนปกติเนี่ยชอบดูรายการเพื่อสุขภาพ ก็ เปิดทีวีไปเอ้าเจอคุณหมอพีรยศพูดเรื่องน้ำพอฟังฟังไปน่าสนใจเสร็จแล้ว พอดีโชคดีว่าไปเดินเรื่อง ที่ศูนย์สิริกิติ์แล้วก็ไปเจอบูธของ MRET บอกนี่เราเคยดูรายการของ MRET ที่ออกในโทรทัศน์ เขาก็เลย ให้น้ำมาขวดนึงแล้วขอชื่อที่อยู่ไว้แล้วก็ได้โบชัวหลังจากนั้นกลับมาที่บ้านเนี่ยโบชัวก็มีสัมมนามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นหัวข้อเรื่องที่เราสนใจก็คือเรื่องของภูมิแพ้แล้วก็สะเก็ดเงิน เลยชวนกันบอกว่าจะไปลองฟังดูว่ามันเป็นยังไง พอวันนั้นไปฟังสัมมนาเนี่ยนะคะน่าสนใจมากเลยเลยบอกเฮียตัดสินใจซื้อเครื่องดีกว่าเพราะว่าเราจะได้ทานน้ำกันทั้งบ้านเลย ทานอยู่สักพักหนึ่งสักเดือนหนึ่งเนี่ยมาดูโอ้โหเฮียแผลเฮียหายแล้วนะคะก็รู้สึกดีใจมากเลยอะค่ะเลยบอกว่ารู้สึกมหัศจรรย์มากสำหรับน้ำตัวนี้ไม่น่าเชื่อว่าเป็นแค่น้ำเองนะคะแต่ว่า แผลหายคือตอนนี้สบายใจอะค่ะเพราะว่าเขาสามารถที่จะอยู่กับชีวิตปกติได้
ก็รู้สึกยินดีทั้งตัวเองและก็ทั้งครอบครัวก็ดีใจมากนะครับที่เป็นมานานแล้วได้มีโอกาสหายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้ครอบครัวเราเนี่ยที่เคยมีความทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องอาการเจ็บป่วยของผมครั้งนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งก็เป็นกันมานานแต่วันนี้เนี่ยได้กลับมามีความสุขและก็อบอุ่นกัน จากการดูแลเอาใจใส่และเป็นห่วงใยซึ่งกันและกันทั้งครอบครัวเนี่ยนะครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับที่มีวันนี้แล้วก็จากสิ่งที่เป็นอยู่ในวันนี้ก็อยากจะ ให้โอกาส ที่ดีๆเหล่านี้เนี่ยได้แชร์ไปถึงกับผู้คนอื่นๆที่อาจจะเป็น โรคเดียวกันที่มีปัญหาแล้วก็จะได้มีโอกาสหายได้ก็อยากจะให้ครอบครัวของคนเหล่านั้นเนี่ยมีความสุขเช่นกันนะครับ
ก็ รู้สึกสบายใจค่ะแล้วก็ทุกๆคนในบ้านก็ได้ทานน้ำ ที่มีคุณภาพนะคะตอนนี้ลูกสาวเป็นภูมิแพ้ไม่ต้องทานยาแล้วค่ะแล้วก็คุณพ่อเนี่ยเป็นสมองฝ่อก็ได้ทานน้ำตัวนี้ ร่วมกับเราด้วยอะค่ะครอบครัวก็จะมีความสุขขึ้นนะคะ
โอ้โห ฟังเรื่องราวของคุณอารามนะคะ ดีใจแทนครอบครัวจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณอารามไม่ต้องวิ่งเข้าวิ่งออกโรงพยาบาลแล้ว โดยแค่รู้จักน้ำปรับโมเลกุล MRET แค่นั้นเองนะคะอาจารย์ถือว่าโชคดีจริงๆนะคะ
ครับ
ที่รู้วิธีการดูแลสุขภาพ อาจารย์อุ๋ยถามนิดนึงฟังจากคุณอารามแล้วนะคะ
ครับ
มันเกี่ยวข้องยังไงคะในเคสนี้ที่ไปรับประทานอาหารทะเล แล้วไปตรวจพบว่าเป็นโรคสะเก็ดเงิน
ครับ
มันมีความเกี่ยวข้องกันยังไงคะ
ผมกล่าวไว้ตอนแรกทิ้งนะฮะว่าสะเก็ดเงินเนี่ยเรายังไม่แน่ใจเลยมันจะเกิดจาก
ค่ะ สาเหตุชัดๆหรืออะไร
ภูมิแพ้ หรือแพ้ภูมิแต่กรณีนี้น่าจะเป็นเรื่องของภูมิแพ้
อื
เพราะอะไรเพราะว่าคุณอารามครอบครัวของคุณอารามเนี่ยแพ้
ม
house mite นะฮะ
อืม
ไรตามบ้านเนี่ย house mite เป็นสัตว์เปลือกแข็งเขาก็แพ้เขาอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย วันดีคืนดีเมื่อคนที่แพ้สัตว์เปลือกแข็งพวกนี้นะฮะ เพราะ พอถึงปลายฝนแล้วก็ต้นหนาวไปถึงร้อนเนี่ยเป็นฤดูที่สัตว์ทะเล
โหเรียบทั้งปีเลยนะคะ
เป็นฤดูที่สัตว์ทะเลเนี่ยวางไข่ เวลาเขาวางไข่เนี่ยธรรมชาติของสัตว์เนี่ย มันจะปล่อยสารฮิสตามีนสารแพ้เนี่ยออกมาสูงเพื่อป้องกันไข่ของเขา
อ๋อ
เพราะนั้นใครไปกินไข่โดยเฉพาะอย่างยิ่งไข่นอกกระดองของกุ้งก็มีสิทธิ์ที่จะแพ้
อ๋อ
เพราะนั้นปูยิ่งปูนอกกระดองนี่อันตราย
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ภูมิแพ้ที่ซ่อนอยู่ในตัวเนี่ยลุกลามขึ้นมาแล้วกลายเป็นโรคสะเก็ดเงินซึ่งคุณหมอกำลังจะบอกว่าโรคสะเก็ดเงินเนี่ยสามารถเกิดได้กับทุกๆคนจะเกิดได้เวลาไหนก็ได้ถ้าเผื่อร่างกายเราวีค
รุนแรงขึ้นทันทีเลย แล้วกลายเลย เราวีกแล้วเราไปแพ้สารนั้น
ค่ะดังนั้นเราก็ต้องดูแลร่างกายเราให้แข็งแรง
แน่นอน แน่นอน
ด้วย เครื่องช่วยคือน้ำปรับโมเลกุลเอ็มเร็ทที่ช่วยทำให้ร่างกายเราแข็งแรงและสดชื่นใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ มันเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันได้ด้วย
อ๋อมันเหมือนเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้เราแข็งแรงด้วย
ใช่ เรื่องนี้จะมีเล่าถ้ามีโอกาสเล่าจะเล่าให้ฟัง
อุ้ยอย่างนี้อุ้ยต้องเรียนถามคุณหมอต่อเลยค่ะเพราะว่าโรคนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องภูมิคุ้มกันบกพร่องเลยวิทราบมาว่าคุณหมอได้ทำการวิจัยนะคะถึงกับผู้ป่วยติดเชื้อ
ครับ ครับ
HIV นะคะโดยให้ดื่มน้ำปรับโมเลกุลเอ็มเร็ทนะคะควบคู่ไปกับยาต้านไวรัส HIV นะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เปรียบเทียบกับการดื่มน้ำธรรมดาผลการทดสอบนะคะเป็นยังไงคะคุณหมอ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยผมนั่งตรวจคนไข้อยู่แล้วผมมอง ผ่านประตูออกไปเราเห็นคนกำลังจะเสียชีวิตเรามองปุ๊บเนี่ยเรารู้ในฐานะที่เราเป็นอดีตผู้อำนวยการกองควบคุมโรคเอดส์พอเราเห็นปุ๊บเราก็นึกเราอยากช่วย ผมเอาน้ำดื่มเนี่ยให้เขาดื่ม เชื่อไหมแค่คืนเดียวเขาลุกขึ้นมาเป็นคนที่
โนจริงเหรอคะ
ช่วยตัวเองได้เลย
คือกำลังจะแบบว่าล่วงแล้วนะคะลุกขึ้นมาสดชื่นได้
ใช่ ผมก็โอ้โหตื่นเต้นดิเราก็อยากช่วยเชิญเข้ามาเลยบันทึกภาพ
ค่ะ
แล้วผมส่งเข้าไปเจาะ ภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
โดยที่ว่าให้เขาดื่มน้ำปรับโมเลกุลเอ็มเร็ทเนี่ยนะ ให้เขาดื่มไปเรื่อยๆโอ้โหเขาฟื้นแล้วกินข้าวกินปลาน้ำหนักขึ้น เกือบเท่าตัวนะเอ๊ะเราเกิดความคิดว่าเอ๊ะอะไรมันเกิดขึ้นเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ
ไหนลองศึกษาดูซิเอาเขาไปเจาะ CD4 พบว่าโอ้ย
ใช่มันเกิดจากอะไรคะ
CD4 ก็ขึ้นริ้วเลย CD4 คือค่าภูมิคุ้มกันของร่างกาย
คือเพิ่มจำนวนขึ้น
ในเลือดของคน ครับ ไอตัวนี้สำคัญมากเพราะถ้ามี
ค่ะ ค่ะ
ระบบภูมิคุ้มกันดีใครก็สมบูรณ์แข็งแรงหมดต้านทานโรคได้อย่างดีเลยนี่คือที่มาของที่ผมศึกษาแล้วผมก็ไปศึกษาแล้วก็พบว่ามันเป็นความจริงอย่างนั้นจริงๆ
ค่ะ น้ำปรับโมเลกุลเอ็มเร็ทเนี่ยช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันของผู้ป่วย HIV เนี่ยมีภูมิที่แข็งแรง
ครับ
ฉะนั้นเป็นหลักการง่ายๆเลยเมื่อภูมิแข็งแรงร่างกายก็แข็งแรงขึ้น
ครับ
โรคภัยไข้เจ็บที่เคยเบียดบังอยู่มันก็ค่อยๆพ่ายแพ้ไปใช่ไหมคะ
ก็จะห่างออกเลย ครับ ครับ
คุณหมอคะอุ๋ยสงสัยนิดนึงนะคะคือการหลักการของการดื่มน้ำปรับโมเลกุลเอ็มเร็ทนะคะกับการรักษากับแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยถ้าเราต้องการทำควบคู่กันไปเนี่ยเราจะต้องดื่มน้ำ ปรับโมเลกุลเอ็มเร็ทเนี่ยวันหนึ่งเท่าไหร่คะ
เราก็ดื่มน้ำตัวนี้เป็นน้ำประจำวัน
ค่ะ
ก็ได้วันหนึ่งประมาณลิตรครึ่งถึง2ลิตร พูดเป็นลิตรนะถ้าเป็นแก้วก็ประมาณ6
ค่ะ
ถึง 8 แก้วต่อวันครับ
แล้วสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นโรคอะไรร่างกายแข็งแรงดีเราควรที่จะดื่มน้ำปรับโมเลกุลเอ็มเร็ทไหมคะ
ครับ ถ้าดื่มแล้วมันแข็งแรงสภาพกายสภาพจิตการนอนหลับสบายอ่อนกว่าวัยเงี้ยเอาไหม
โอ้ <laughs> ถามอุ๋ยก็เอานะคะ
เอาเนี่ยมันเกิดกับผมอ่ะมันเกิดกับผมอ่ะแล้วเกิดกับครอบครัวผมทั้งหมด
งั้นเรียนถามคุณหมอเลยตรงนี้เลยแล้วกันว่าคุณหมออายุเท่าไหร่แล้วคะเอ๊ะจะดูแบบว่าไม่สุภาพไหมคะ
ครับ จะให้ทายเลย ถ้า พูดกันไปตรงๆนี่อีก3 เดือนผมจะ74แล้ว
โอ
74 เต็มจะขึ้น75แล้วต่อไปนี้
้ ค่ะ โอ้โหคุณหมอดูอ่อนกว่าวัยจริงๆเนาะ
ครับ แล้วมันจะยากอะไรล่ะครับ ก็เอาน้ำเนี่ยมาทดลองดื่มที่มันน้ำมันสะอาดอยู่แล้วนี่
ค่ะ
นะสะอาดปลอดภัยอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะในการดูแลสุขภาพด้วยวิธีง่ายๆคือการดื่มน้ำปรับโมเลกุลเอ็มเร็ทนะคะซึ่งคุณผู้ชมนะคะได้ฟังข้อมูลจากคุณหมอไปนะคะอุ๋ยเชื่อว่าหลายๆคนนะคะโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินหรือโรคภูมิแพ้ต่างๆนะคะการดื่มน้ำปรับโมเลกุลเอ็มเร็ทเนี่ยก็จะช่วยเสริมภูมิต้านทานของการป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ให้ดียิ่งขึ้นร่างกายเราก็แข็งแรงขึ้นแล้วก็สดชื่นขึ้นค่ะคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจนะคะอยากใช้เคล็ดลับวิธีการดูแลอย่างนี้ในการดูแลสุขภาพสามารถโทรไปสอบถามนะคะหรือปรึกษานะคะสำหรับผู้ป่วยนะคะหรือไม่ป่วยโทรเข้ามาได้ค่ะหมายเลข 028622688 ค่ะย้ำหมายเลขอีกทีนะคะ 028622688 ค่ะและในวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะพิเศษมากๆเลยค่ะสำหรับแฟนรายการ Good Evening นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ฟังแล้วนะคะอยากทดลองดื่มน้ำปรับโมเลกุลเอ็มเร็ทนะคะพิเศษมากๆเลยสำหรับ50สายแรกนะคะคุณจะได้รับสิทธิพิเศษนะคะในการดื่มน้ำปรับโมเลกุลเอ็มเร็ทนะคะฟรีจำนวน12 ลิตรมูลค่า400 บาทนะคะสำหรับ50สายแรกเท่านั้นนะคะรีบโทรเข้ามาเลยค่ะหมายเลข 028622688 ค่ะ 028622688 ค่ะคุณต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วก็ให้ร่างกายของคุณบอกตัวคุณเองว่าคุณแข็งแรงขึ้นจริงหรือเปล่าค่ะวันนี้นะคะอุ๋ยต้องขอขอบคุณคุณหมอมากเลยที่กลับมาเยี่ยมในรายการ Good Evening นะคะแล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้คุณผู้ชมได้ชมกันขอบคุณมากเลยค่ะคุณหมอ และในช่วงหน้านะคะเป็นเรื่องราวดีๆนะคะซึ่งใครสนใจในเรื่องโหราศาสตร์นะคะไปชมคุณลูกศรกันเลยค่ะ
ถ้า พูดกันไปตรงๆนี่อีก3 เดือนผมจะ74แล้ว
โอ
74 เต็มจะขึ้น75แล้วต่อไปนี้
้ ค่ะ โอ้โหคุณหมอดูอ่อนกว่าวัยจริงๆเนาะ
ครับ แล้วมันจะยากอะไรล่ะครับ ก็เอาน้ำเนี่ยมาทดลองดื่มที่มันน้ำมันสะอาดอยู่แล้วนี่
ค่ะ
นะสะอาดปลอดภัยอยู่แล้ว
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะในการดูแลสุขภาพด้วยวิธีง่ายๆคือการดื่มน้ำปรับโมเลกุลเอ็มเร็ทนะคะซึ่งคุณผู้ชมนะคะได้ฟังข้อมูลจากคุณหมอไปนะคะอุ๋ยเชื่อว่าหลายๆคนนะคะโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินหรือโรคภูมิแพ้ต่างๆนะคะการดื่มน้ำปรับโมเลกุลเอ็มเร็ทเนี่ยก็จะช่วยเสริมภูมิต้านทานของการป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ให้ดียิ่งขึ้นร่างกายเราก็แข็งแรงขึ้นแล้วก็สดชื่นขึ้นค่ะคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจนะคะอยากใช้เคล็ดลับวิธีการดูแลอย่างนี้ในการดูแลสุขภาพสามารถโทรไปสอบถามนะคะหรือปรึกษานะคะสำหรับผู้ป่วยนะคะหรือไม่ป่วยโทรเข้ามาได้ค่ะหมายเลข 028622688 ค่ะย้ำหมายเลขอีกทีนะคะ 028622688 ค่ะ และในวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะพิเศษมากๆเลยค่ะสำหรับแฟนรายการ Good Evening นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ฟังแล้วนะคะ อยากทดลองดื่มน้ำปรับโมเลกุล MRET นะคะ พิเศษมากๆเลยสำหรับ 50 สายแรกนะคะ คุณจะได้รับสิทธิพิเศษนะคะ ในการดื่มน้ำปรับโมเลกุล MRET นะคะ ฟรีจำนวน 12 ลิตร มูลค่า 400 บาทนะคะสำหรับ 50 สายแรกเท่านั้นนะคะ รีบโทรเข้ามาเลยค่ะ หมายเลข 028622688 ค่ะ 028622688 ค่ะ คุณต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง แล้วก็ให้ร่างกายของคุณบอกตัวคุณเองว่าคุณแข็งแรงขึ้นจริงหรือเปล่าค่ะ วันนี้นะคะอุ๋ยต้องขอขอบคุณคุณหมอมากเลย ที่กลับมาเยี่ยมในรายการ Good Evening นะคะ แล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ขอบคุณมากเลยค่ะคุณหมอ และในช่วงหน้านะคะเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ซึ่งใครสนใจในเรื่องโหราศาสตร์นะคะ ไปชมคุณลูกศรกันเลยค่ะ